สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับนี่สวัสดีกันอีกครั้งครับ กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ โอ้โหลาวพัฒนาเราเป็นไง โอ้โหออกตัวเดิมก็มา ว้าว เดี๋ยว <laughs> อันนี้เอานี้ก่อนนะ คำเตือนครับ ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับเนาะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง นะครับ ทางช่องเรานะครับ ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอป ไม่มีการมาโฆษณาลิงก์ไม่มีการมาโฆษณาเว็บไซต์พนันอะไรใดๆไม่มีนะครับแล้วก็ไม่เคยด้วยนะฮะ นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ในส่วนของเลขมงคลครับ ของสลากฮานอยนะครับเวียดนาม สลากกินแบ่งรัฐบาล แต่เป็นของประเทศเพื่อนบ้านไม่ใช่ของไทย แต่พรุ่งนี้ก็งานหนักหน่อยวันที่ 30 นะครับผมจะสรุปสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับวัน พรุ่งนี้ผมจะสรุปหมดเลยโอ้โหแบบน้ำท่วมแล้วแบบ ต้องฝนตกด้วยนะทุกคนขอกำลังใจหน่อยนะครับผมนะ ประจำวันที่ 30 นะครับแต่นี่เรามาดูวันที่ 29 ก่อน 29 ผลตามนี้เลย นี่นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะดูในโพสต์ชุมชนที่ผมโพสต์ก่อน วันนี้ลงช้าลงไล่เรียงกันเลย นะครับลงไล่เรียงกันเลย นี่ ผมบอกเด่น 7โอ้ย ไม่มี 75 ทุกคน แต่ก็มานะ 7 ในโพสต์ชุมชน มาดูในนี้ ก็มาเลย 7 ผมกะว่า 7 จะหักเหลี่ยมนะ 99% 5 โมงครับ 56065 ครับเอ้ย56056 56056 ก็มาเลข 0 6 โอ้โหลืม 60 ไปได้ไง 04 05 07แต่ก็มาตรงเวลาอยู่ มาดู สุดท้าย เอ้ยไม่ใช่6 โมง 04475 ผมคิดแล้วว่าต้องมีเบิ้ล นี่ไม่มาเลย รอบสุดท้ายก็รอบ1 ทุ่มครับ02591เลข2มาอยู่ตรงนี้ เสียดายวันนี้ไม่มาสักคู่เลยนะครับ พอวันที่มาเยอะก็มาเยอะจริง เหมือนเมื่อวานกับวันก่อนมา2คู่บางอะไรบางเกือบ3ตัวเงี้ยใน025ก็เกือบเฉียดไปเฉียดมา อ่ะว่ากันไป พรุ่งนี้ น่าจะมีเบิ้ลอีกครับพรุ่งนี้ เนี่ยนะครับ นี้ถ้ามาแบบนี้เนาะ7 8 24 21 27 71 76 74 45 46 47แล้วเนาะ48 <coughs> ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ที่ผู้ที่เป็นสมาชิกทุกระดับเลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดอยากจะเป็นกำลังใจก็หลายวิธีไม่ว่าจะเป็น อย่างอะไรนะเขาเรียกอะไรนะโดนัทเหรอโดนัทเหรอครับ <laughs> หรืออะไร <laughs> ที่เป็นแบบ Super Chat นะครับ Super Chat ตรงปุ่มคำว่าขอบคุณด้านล่างคลิปนะครับ มันจะมีว่า super ไม่ใช่ Super Chat Super Thanks Super Thanks นะครับ ปุ่มขอบคุณ นะครับ นั่นแหละมันก็เหมือนทิปนะครับทิปเอาง่ายๆนะครับ คือการให้ทิป ถ้าท่านใดอยากให้ทิปแต่ไม่มีนะครับ ดูท่าแล้ว คือนานแล้ว นะครับ ไม่ได้นานแล้วประมาณ5 เดือนแล้วครับ ไม่เคย มีทิปเลย <laughs> 8 0 2 7 0 2 8 0 4 0 7 4 8 2 7 4ผมคิดว่าเลข0ครับ เนี่ยรอดูจะมาไหม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงกันเพราะว่าไม่ใช่เลขมงคลของเพื่อนบ้านเรานะครับ ไม่ใช่เลขมงคลของไทยเราเป็นเลขมงคลของฮานอยนะครับเราพบเจอกันในคลิปต่อไปครับโชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ